อ่ะ
กาน่ามาแต่ตลาดแล้วพี่น้องได้บ่ไก่นะ
สบายดี รอ ไก่ผู้ลาย
อ้าวนอนโคโลอยู่นี่ ได้คอยข้างหมอไว้แล้ว ตลาดเช้าน่ะมันมีแต่แนวสดๆนั่นนี่เด้อพี่น้อง
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหมอนี่ เงินเหลือบ่ได้อมหรอวะ
จักตัวใด บ่ บ่ได้อม
อืมขันอมจะเป็นพยาธิตายได้
ให้บาป ให้บาปให้บาป
เออ ได้ข้าวจีมาให้ลูก ได้ไก่ตัวหนึ่ง ได้หมักถั่วได้หมักแตง ได้หมักหุ่ง
ไก่แสนห้าลดได้แสนสี่ไก่
ผักสลัดคือบ่เอาหมัดเดียวค่อยบอก
สาสามารถสิบบ่
สามหมัดสิบพัน
อืม
เออ
มันอ่าพัน
ติ
มันหาพันสามารถสิบพัน
ลวกเลยลกคนเลยเมียอาบน้ำก่อนแล้วเมียสิมาลาบให้กิน เข้าใจบ่ เข้าใจเนาะ น้ำก็ห้อนแล้วข้างไว้ให้ละ ท้องท้องก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องอาบน้ำก่อน เดี๋ยวสิมาซอยลาบเจ้าลกคนหน่อยลูก
ก็ลง ก็ลงเลย
หันไปเลยได้เฮ้ย เอา สิไปเฮ็ดเวียกเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้กินต้มไก่น้ำซ้ำ
บายดีพี่น้อง ไปละ
ซื้อไก่มาให้แล้วก็ไปซ้ำนี่
เดี๋ยวมันสิยุบไก่เผา
เที่ยงแล้ว
ว่าให้เบิดแล้วก็ให้ไปเฮ็ด
เอาไป
กินเบิดโตใหญ่เบิดเบิดบ่เฮ้ย จงไว้คอย
เออเบิดบ่ฮึบ่จงสิจงแต่กระดูกให้
เออดี
อืม จงแต่กระดูกให้กับคน เพิ่นคั่วไก่ให้เมียเรียบร้อยแล้วแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยตอนช่วงบ่ายเด้ บ่ทันได้ต้มซ้ำ มีแต่จงไว้ให้เพิ่นเอา ต้มไก่เด้อทุกคน ไปกะน่าบ่ได้กินน้ำซ้ำไปเวียกแล้ว ไก่กับ ไก่อยากเฒ่าแน่พี่น้องเอ้ย ไก่อยากเฒ่าแน่ก็สิต้มเฮิงเติบแล้วเพื่อสิเปื่อยกะเป็นชั่วโมงพุ่นแหละ เกลือแป้งนัวรสดีพี่น้องใส่แค่นั้น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดส้มมะขาม อืมก็น่าซื้อไก่เถามาพี่น้องเอ้ย สิซื้อไก่หนุ่มก็บ่ ใช่ซื้อนั่นนี่แหละ เป็นเบิ่ง เป็นเบิ่งไก่เถาไก่อ่อนไก่หนุ่มเนาะ ก็สิต้ม อยากกินต้มสดน้ำมันเถาแล้วก็สิได้ต้มมันเปื่อยๆซะก่อนแล้วจัง จังสิซั่วเอาบ่หรือจังใด เบื่อกินหมูกินปลาทูเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อไก่นี่แสนหานี่ อันนี้เลือดไก่จ้า เด็กๆมันบ่ต้องห่วงเด้อเขากินข้าวจี่ปาเต้ไปแล้วคนละก้อน น้องเมฆน้องลุงกินไปแล้ว ข่อยก็ปั้นข้าวจี่ไปแหน่แล้วสั้นก็หิว ขนาดเลยแหละช่วงนี้เที่ยงพอแห้งเลย หัวเขาจนพอถากินข้าวไปเลย โอเค ว้าย ต้มเต็มหม้อเลยพี่น้องต้มเบิดเลย
เห็ดหยังกินอ้น
ต้มไก่แล้ว
โอ้ต้มไก่บ่ เอา Order ไข่ลูกนี่ ไข่ลูกครับ
จ้า สบายดีจ้าปลาลุง
น้ำแล้วก็ขนมหนึ่งร้อยบาท จากพี่ดวง เอฟ ซี ของอ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สบายดี ขอล้างมือก่อนเด้อแป๊บนึง
เจ้าเมฆนั่นกินขนมน่ะได้ห่อหนึ่งได้
เอาแล้ว
กินขนมแล้วห่อหนึ่งเล่ห่อใหญ่ ห่อหนึ่ง
ห่อใหญ่เจ้านี่นะเอาแต่ห่อใหญ่ให้หลานเด้อ เอาห่อน้อยก็บ่ ขอบใจเด้
เอาเลยนะห่อใหญ่
ออันนี้ของของของพี่ดวงเนาะขอบมกขอบใจเอ้ย
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอ้นเนาะ
จ้า อันนี้หนึ่งร้อยบาทอีกหนึ่ง
และอ้นน้อยเห็นบ่
ยังของอุ้มน้อยอีกหนึ่งร้อยบาทนะเพิ่นบอกว่า ให้คอยน้ำแล้วก็ให้แบ่งน้องไม้กินน้ำเพิ่นวาจั่งซี่
โอเค โอเคเดี๋ยวสิบอกอ้นน้อยเอามาส่งให้เด้อ
จ้า
เลยก็ให้อันหมาของอ้นน้อยเนาะ
จ้าห้าสิบ
หนึ่งร้อยบาทเอาตูดไก่เนาะโอ้
ให้อ้นน้อยอันเอาเอาให้มาหาซิปอีกห้าซิปเลย
ห้าสิบ โอเค
เอามาทางพี่
แบ่งให้น้องเมฆ
<laughs> พี่ไก่ให้น้องเมฆให้อันพี่น้อง
โอเคโอเคขอบคุณหลายๆเด้อโอเคเด้อพี่น้องเด้อเมฆบ๊ายบายจ้ะเมฆ
ขอบคุณจ้า
เมฆเอ้ย
มากินได้ปะนี่
เออ
กินได้ปะนี่
ลุยบัดเนี่ยสองเทื่อแล้วให้กินนะเอาน้ำแดงให้กินอยู่บางใดนี่ก็อ้น
เอามาเอาค่ะขนมสิบห้า
บอกเอากะอันนี้มันครบแล้วบ่แม่นบ่อันนี้
บ่อันนี้ร้อยหนึ่งบริเกี่ยวได้อันค่าขนมลูกข่อยได้สามสิบห้าพัน
เออ เออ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 
ลุงเอ้ยมาเอาไหมลูก
แม่นแล้ว เฮียได้เฮียได้นะ
ขอขนม
น้องแม่เพิ่นกินขนมแต่เช้าบ่ค่อยเอาน้ำแดงให้เพิ่นกิน
แม่เฒ่าน้อยนี่อยากขายแต่ทงใหญ่เนาะแม่เฒ่าน้อยนี่เนาะโอ้
<laughs> มันจังแซ่บท้องใหญ่นั่นเด็กๆเขาก็ อันเขาอยากห่อใหญ่อ้นเอ้ย
เจ้าไปซื้อห่อน้อยมาโลดจะเป็นบ้า
มีห่อน้อยนะก็มี
เจ้าบ่เอาห่อน้อย
พ่อเพิ่นนั่นแหละเลือกเอาเอง พ่อเพิ่นเลือกเอาเองไหน ทอนหาพันเดี๋ยวมาทอนให้เด้อ
จ้า
โอเค thank you thank you ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ดวงเด้อที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบัดนี้สิเมื่อขายของก่อนอาบน้ำขายของก่อนอ้น
บ๊ายบาย จ้าไปโลด
เออมาเนาะไอ้น้อยนอนทางนี้ อืมนอกมาเรียบร้อยแล้ว
ข้อยก็สิกินไข่แล้วก่อนพวกเพื่ออันไก่สิเปื่อยพอแห้ง นี่ได้หัวกับพี่น้องบ่ทันแล้วแล่นออกตลอดได้ไปหาแม่เฒ่าน้อยตลอด แล่นง่ายเลยนี่เบิ่งซุมเจ้า แล่นรีบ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 ไปหาแม่เฒ่าน้อยเลยบ่มีอันขันเด้เขาเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่ เอาสิกินอันนี้แหละห้องท้องก่อน เอากินแม่กินกินกิน กินกินแป๊บซี่ โอ้ไปลอยหลัก กินขนมก่อนแล้วเนาะไปหาห้านขนมหลดยามมื้อเช้านี่โอ้หมอนี่ เอาสิได้กินข้าวกับไข่นี่แหละก่อนพี่น้องผ่าต้มไก่พอแห้ง บ่แม่นสิได้กินพร้อมกันมื้อแลงพุ่นบ่เอาเครื่องน้องนี่ไปใส่ตู้ซักผ้านี่นี่น้องถอดไว้นี่มัน อันนี้แหละ มันสิเปื่อยพี่น้องเอ้ย กินอันนี้ก่อนซะใช่ไหม ไปแล้วเมื่อแล้ว เมื่อแล้ว อาบน้ำให้แล้วแล้วจะไปลุยไปเล่นน้ำอยู่ไสแม่นสิเล่นเฮือนไม่น้อยพวก เปียกมากแต่พอเพิ่นเปลี่ยนชุดให้แล้วก็ ไปอีก อืม มาทุกคนมากินไข่นี่แหละ โอ้ยบ่มีแจ่วจำเนาะกินแต่ไข่ โอ้ยแจ่วจำ กินไข่อันนี้บ่ได้อันนี้ได้ ไข่อันนี้บ่ค่อยได้กินกับข้าว ขอบคุณพี่เด้อเลี้ยงอ้นมื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็ พี่อันนั้น เพิ่นเลี้ยง เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ ขอบใจหลายๆมื้อนี้ก็ พี่ดวงเลี้ยงมื้อนี้ ได้กินน้ำ เอฟ ซี คนก็ได้พี่น้องเอ้ย พลอยบ่ได้เสียเงินเงินตัวเองแน่เงิน เอฟ ซี แน่ ให้ได้กินนะนะ อืม คนก็มีดวงมีบุญวาสนาอยู่ อืม เพิ่นก็เลี้ยงเลี้ยงเบี้ยนำเมื่อคืนนี่ร้อยหนึ่งพี่ดวง คนที่อันหนึ่งนะ คนที่ซื้ออาหารแมวให้อ้นนะเด้อพี่น้อง เพิ่นคนที่เลี้ยงอ่ะแมวแหละ เพิ่นเลี้ยงแมวตลอด แมวเรามีตัวเดียวเลยเราเลี้ยง เราส่งให้เบิ่งแต่แพงแต่แพง นี่ก็ได้แมวมันได้กินอาหารคนมันละงามมันละอ้วนเนาะพี่น้องเนาะ แมวอ้วนเลี้ยงนะ ได้กินเอามาให้แม่ดูดน้ำหนูก็หมอนี่ อืม เอากินน้ำกัน แมวกับมันจะ ตุ้ยน้ำหัวอาหารเราแหละ เราส่งมาตลอด ให้ร่ำให้รวยให้ค้ำให้คูณ ให้โชคให้ลาภ ให้เฮงเฮงปังปังเรื่อยเลย ให้รวยกว่าเก่า ทำบุญทำทาน การทำบุญน่ะบ่ได้จำเป็นต้องทำอยู่วัดดอกพี่น้องเลย ทำกับสัตว์ทำกับเพื่อนมนุษย์น้ำกัน ก็ได้แล้วบุญนะ บ่จำเป็นต้องเข้าวัดอย่างเดียวดอก หมายถึงนะเขาเปรียบเปรยอันนี้เนาะ บ่ได้เปรียบเปรยว่าเออ ผู้มักไปวัดเนาะผู้ที่เขาบ่มีเวลาไปวัดนะ ความหมาย คือแบบอ้นเนี่ยอ้นก็บ่ค่อยได้เข้าวัดปานใดได้พี่น้องมีน้อยเด้อเข้าวัดอยู่ บ่ค่อยได้เข้าวัด เข้ากับมีแต่ไป เฮ็ดผักเข้าสังฆทานเฮ็ดต้นให้ เจ้ากรรมนายเวร ให้พ่อให้แม่ที่ล่วงลับไปแล้วพ่อ แม่หนุ่มนะ แค่นั้นอ้นอ้นสิเฮ็ดไปนั่นนั่น ใส่บาตรก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกไปกันนี่อันนี้ไปนำผู้ที่ไปวุ่นวายวัด น้องเอ้ย ไก่ก็ต้มไปแล้วเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง ต้องช่วงบ่ายไปแล้วสิได้กินนั่นนั่น นี่นี่ก็อยากบ่ายเลยเด้ พอจนบ่ถ่ายกินข้าว คือไปกินดอกของเพิ่นเอาไก่เถามาเนาะให้ต้มก็ดิ ถ้าเอาไก่หนุ่มมากกับข้าวเดียวต้มแล้วก็ใส่ถุงให้เพิ่นถือไปกินอยู่พุ่น นี่เพิ่นกินข้าวจี่ กินข้าวจี่แล้วห้องท้องแล้วก็ไป บ่แม่นว่าบ่ได้กินหยังเลยดอกน้องเพิ่นกินข้าวจี่เพิ่นซื้อข้าวจี่มา พอกับแม่ ข่อยก็อยู่เฮือนเลี้ยงลูกเบิ่งลูกอยู่เฮือนนี่แหละ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย โอ้ยลืมเว้านะไม่น้อยไม่น้อยไปเลย ไข่อันนี้ไข่ด่างไข่แข็งมันนะ พอไปกินได้ กินแบบนี้แหละ เอาไว้ผัวก่อนพี่น้อง ตอนแรง ผัวมาตอนแรง บ่ซั่นกะน้องลุงกินน้องลุงกินแล้วก็แล้วน้องลุงบ่กินก็ไว้ให้กันนะ อ่ะ ไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบมกขอบใจเขามารับชมจ้าบ๊ายบาย ถ้าต้มไก่สุกอยู่ได้